ทั้งหมดนั่งกัน
โอ้เมื่อวานก็อยู่ผีก็ยังตามมาอยู่เนาะ
เย็นบ่ นี่เดี๋ยวสิเอาถ้วยน้ำ
นี่ของหมู
โดนแล้วโดนแล้วลงคนเจ้าเปล่าเอ้ยลูก
นี่เด้ของหมู
ในวันมาปลูกมันซอย
ไอ้หลับเจ้าแล้ว
ของหมูอยู่กับแม่งว่าหลายแท้ๆแม่แต่ยามเช้า
เวลากินข้าวในย่างนี้เลยเวลาถ้าฝนตกลงเที่ยวใหม่นี้โอ้พูดบ่ได้กินข้าวกับย่างนี้ไผนี้มัน
ถ้ามื้อใดฝนไงๆน่ะโอ้สุดยอดแฮงอีหลีเด้
ฝนตกแห้งๆคะแนนให้น้ำน้ำฝนมันไหล
อืม ฝนตกแห้งๆเที่ยวนั้นน่ะนั่งกินข้าวอยู่นั่นใหญ่ถ้วยไผถ้วยมันย่างหนีถ้วย
มันลาดน้ำให้ลาดพวกนี้ถึง
กินไผอะไรกินมัน
แตกนามาปลูกมันเนาะ
นี่
แอะ
อืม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 
ทุแหละ แอะแอะ
เป็กตีเป็กตีเป็กจังลงได้ลงเด้อลงเด้อ ให้บ่ลงสิถ่ายลง YouTube <laughs>
รอหล่อเมื่อยางเหยียบเพื่อรอลา
มาปลูกมันเด้อ
อย่าไปโหลดอย่าไปของดอกเราไม่ได้เสียดอก
วันนี้มารับจ้างปลูกมัน
หักจ้างเด้อมือละห้าร้อย
สบายดีตอนสวยๆ รับจ้างนี่ให้มือเท่าไหร่นี่เจ้าของสวนเสื้อแดงนี่
เท่าไหรเจ๊
นี่นะ
อืม
แล้วไว้ก็ได้สองร้อยเท่านั้นแหละแล้วเครื่องมือ
แล้วไว้ได้สองร้อยพุ่นน่ะแล้วซ่าได้สามร้อย
อืม
คนละสองร้อยพอดี
เฮ็ดซ่าๆเนี่ยได้สามร้อยคันแล้วไว้ได้สองร้อย
รู้รู้อยากได้ไก่งอยลูกอย่างเลย
เดี๋ยว เอานี่มาเอาเอ้า
อยากได้ไก่งอย
เขาจะเอาอย่างไรฉันก็บอกมีเงินจ่ายเธอ
อืม
เธอคนพิเศษ
คนมาแต่ใกล้หาคาเครื่องบินก็พอ
อืม
ที่จ้างค่าเครื่องบินให้บ่
ลงไปลงเปรี้ยวเอานี่เอานี่
ไปเอาไก่ง่อยไปเอาไก่ง่อยมาเร็วๆเร็วๆแม่เร็วๆ
เอาทางนั้น
นี่ดินี่เที่ยวเขา
อ๋อ
อืม
เป็นอะไรง่อยคนนะ
ไก่ง่อยมาถึง
เสียไปอย่างให้ดีมันก็สุดหุ่นหวะ
ทีเดียวนะ
อ๋อ
เออ
ใส่น้อยมันบ่
หมายถึงหยังไก่งอยอ่ะ
เออ
ใส่มาเต็มกิ่งแล้วไม่อย่าง
มันอยากได้อยู่นะ
ต้นมันหยังไก่งอยนะต้นอธิบายดู เผื่อมี เอฟ ซี ถามมาจากฮู้
อะไรไก่ง่อย
ได้ได้มาที่บ้านไก่ง่อย
รับจ้างอยากได้ไก่ง้อยวะรับจ้างปลูกมัน แมลงมันอยากได้ไก่ง้อยอยู่หน้าร้านหมอลำ เอามาต้มเนาะเอาไก่ง้อยมาต้ม ต้มส้ม
ใส่หมดแรงนะ
อืม
ใหญ่ขึ้นก็ได้ให้มัน
หากได้เครื่องไร่
ย้ายไปทำพิธีก่อน จะได้กันตัวคือหมู
ต้องห้องไห้อะ
เอ้ยเขาว่ากินเอาเนี่ย
มีผู้ยายแล้วก็มีผู้ปลูก
เอามานี่แล้วเจ้าใจได้ก่อนแล้วเดี๋ยวก่อนไปซื้อไอ้
ข้าง ข้างทำอิฐที่ได้มาปลูกมันพี่น้องเอ้ยซ่อมไว้เพราะว่า
กินมือจะแข็งมาได้ยังไง
อยู่บ้านก็กำลังสิปลูกมันคือกัน กำลังอันไถหยังไว้แล้วแต่ถ้าฝนมาอยู่ ก็เลยมาซ่อมไว้ <coughs> พามาซ่อมปลูกมันอยู่สุรินทร์ มีคนพาปลูก คืออยู่ได้เนาะผู้ปลูกนี่ ปีนถือข้างอยู่บ่ อัตราลง บ่บ่แม่น ของลอล่า
บ่แม่นผีของฉัน
สอพะโนงกินเกียง
เอามันดีๆเด้อ ตาขึ้นเด้อมันตาลงเด้อ เคยอยู่บ่
ครั้งแรกในชีวิต
อืมครั้งแรกว่ะ ครั้งแรกในชีวิตคือกัน ที่มาลงสวนมันนี่อยู่บ้านเฮตนา ลอล่า เอาตาลงแต่ว่าหรือเอาตาขึ้น <laughs> ตบก้นใส่ มาซอย เจวิไลเพิ่นปลูกมันพี่นี่ ห่านห่านห่านไปเหยียบคู่มันเขาเจือนหมดแล้ว มื้อแลงสิมีแห้งเต้นหน้าห้านบ่ ไวขนาดเนาะ ปินถือคางอยู่บ่ เสียวซานขนาด เบิ่งวิธีปลูกมันเด้อพี่น้อง <laughs> เสียบไปเลยจาก จากงายจากงม
เขาเปะเขาเปะ
กับปีอยู่แล้ว ผู้เชี่ยวชาญนะ พอบ้านเพิ่นปลูกมันเนาะ มีสวนมันจากไร่ คือกายมาเห็นแม่เจ้าอยู่แคมทางนะ
เจ็ดไร่
โอ้เพิ่น
เจ็ดไร่แล้วก็อีกบองหนึ่ง ห้าไร่
สิบสองไร่ เศรษฐีสวนมัน ส่งไลน์ส่งไลน์ผมมาแต่อ่อนโนดเพิ่นน่ะ <laughs>
ลงลาย
มาหับจ้าง มาหับจ้างกันปลูกมันโดยเฉพาะ
เออแกนขึ้นอาจจะคล้องให้เนาะ
เดี๋ยวรถนั่งติดติด
พุ่น แกนขึ้นอาเจ้าของให้เขาว่าสวนกะ มาปลูกมันรับจ้างอยู่สุรินทร์เด้อพัก ช่วงพักกันสงกรานต์
เหนื่อย
โอ้ ถึกสี่กับวงเมยคือปลูกมันด้วยจ้ะ
โอ้ บัดสิว่า
ไปบอกออกซื้อที่เรามันจะหัวไปไกล
เออจังหน่อยปะเฒ่า YouTube แบนก็ได้
แบ่งก็ไม่ส่องฉันเนาะ
เออจ้าจ้า ส่องเจ้าอยู่ไสอยู่ออนโนดบ่
เออ
<laughs> มีสองส่วนโต
มันแข็งเนาะหมองหนีไหม
ยังครึ่งหนึ่ง โอ้ยแดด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  เฮ็ดต่อก่อนพี่น้อง ตัวใดเนื่องๆนะแม่นของข่อยเด้อ
ตกใหม่เขาเสียบ่ใหม่เขาติแต่มันบ่อันนี้
แกนกระดอ
อืม
แบบมื้อแลงว่าจะไปเบิ่งหมอลำบัดนี้ หาเงินไปเบิ่งหมอลำ <laughs> รับจ้างปลูกมัน ทางพี่แล้วแล้วยังตะพังเจ้าภาพ เจ้าภาพเลือกตะพังอันอ่อนๆพังแก่นๆให้อันคนงานเพิ่นว่าให้ลูกน้อง
อืม
หากเพิ่นก็บ่แล้ว
เจ้าภาพเขาก็สลัดเสียบเด้อเจ้าภาพ
แล่นขึ้นตะโฮมเจ้าภาพก็ โอ้ย
ไปเดี๋ยวเอาไปลงเร็วเถอะเออขึ้นหัวตัวนี้
ไปด้วยความไว <laughs> เสียบด้วยความไวเอาตาลง เคล็ดลับก็คือต้องปิ้นตาขึ้นเด้อพี่น้อง นี่มันจะมีตาอย่างสีสังเกตตามันจะซี่ขึ้น คันเอาตาลงมันจะน่านขึ้นหัวกับบ่เป็นลายเพิ่นว่า
หัวสอง
ได้แต่หัวสองหัว เพราะมันพิษอันพิษกับแล้วที่มันจะขึ้น ตามสูตรเพิ่นศึกษาไว้ สิมือปลูกอยู่สปปลาว ผู้เพิ่นเชี่ยวชาญเพิ่นจับปลูกเพิ่นจะฮู้โลดเนาะ ทางใดลงทางใดขึ้น แต่สำหรับบ่แก้วเองนี่ก็ สังเกตแล้วสังเกตอีก เสียบผิดเสียบถูกอยู่จากมันสิได้เป็นหัวหรือบ่เป็นปีนี้ สิแล้วแล้วสิแล้วแล้วยังดำคูเนาะ เดี๋ยว อีกบึดหนึ่ง ขอแม่เจ้าภาพซากโกมู เลือกเอาแตะบอนอ่อนๆแม่เจ้าภาพกะ ปีก่อนนี่ได้จักหมื่นไรนี่นะ ได้จักหมื่นขายมันไรนี่นะปีกายนี่
นี่นะหกหมื่น
ได้หกหมื่นกว่าจักไร่ตัวนี้นะ
แล้วก็หมูหมดสี่หมื่น
ไร่กว่าบ่เนี่ย
สี่ไร
สี่ไร่บ่นี่นะ
บ่ถึงดอก
โอ้
เรือน้อย
ได้หกหมื่นกว่าบาทพี่น้อง
ยังออก ผู้สาผู
คุ้มค่ากว่าเฮ็ดนา
ผู้สาผู
ปลูกข้าวนี่บ่ได้ได้ฮอดสี่หมื่นเลยเนาะ
ฮะ
เฮ็ดนานี่บ่ฮอดดอกฮอดสี่หมื่นเนาะ
บ่ นี่แหละหกหมื่น หกหมื่นหกหมื่นสาม
ได้หลายกันนะพี่น้อง
มันบ่เน่ามันก็ได้อยู่ ได้หลาย
ปีกายนี่บ่ได้หนาวบ่สวนนี่
สามแสนมาเลยวะเฮ้ย
ปีกายนี่ฝนดีๆบ่ได้หนาวที่ตัวนี้
ปีก่อนน่ะบ่บ่เน่า ปีเมื่อกี้มันเน่า เน่าไปครึ่งหนึ่งถูกเน่าไปถูกสองไร่ได้สองหมื่น สองหมื่นสาม
เออ อืม
ก็เหลือจงไว้สองไร่ผัดได้สี่หมื่นเองบ่เน่า
อืม ปีกายมันฝนดีโพดเนาะ ส่วนมันก็จะเน่าคันฝนนำหืมหลายกะ คันน้ำท่วมนี่มันตายเลยนะมันนี่ แล้วพี่น้องแล้วบ้านนี้ เจ้าภาพเพิ่นซ้ำเอง
เออเจ็บเอวเจ็บเอว โอ้ภรรยาทางนี้วะภรรยาทางนี้ พอดีแต่ว่าสำหรับข่อย
พอดีแล้ว
ไปมันเอาลูกออกไปด้วย
แล้วพี่น้องแล้ว แล้วขับเศร้า หลายคนซอยกัน ก็จะเปลี่ยนกันเนาะ มื้อนี้ไปซอยสวนเจ้านี้ มื้อนี้ไปซอยสวนเจ้านี้บ่ได้จ้างดอกพี่น้อง ยังว่ายังหากันได้อยู่ บางกรณีเพิ่นก็จะจ้าง คือจะจ้างไถจ้าง ตัดลำมันประมาณนี้ ก่อนจะปลูกเพิ่นก็จะแช่น้ำยาเลี้ยงรากซะก่อนเนาะ จัก สิบนาที แช่ก่อนมื้อหนึ่งนะ แช่สิบนาทีแล้วก็เอาขึ้น
เดี๋ยวมามามาสัมผัสไอ้บุคคลอันนี้เก่าแก่ของหมู่บ้านได้นี่
<laughs>
เป็นจังได
ธุรกิจปลูกมันนี่เป็นจั่งใด
บ่บ่มันม่วนได้บ่ลง YouTube บักอย่างดีได้นั่น
เออเออมาเลยครับทุกคน
<laughs>